ตูดก็ไหม้ มันคั่วคั่วคั่วจนไหม้อะ
จิ้งหรีดอ่ะโอ้โหเรียกแมงสาบก็หมดอารมณ์กินเลยเขาเรียกว่าจิ้งหรีด
ร้อนหรือเปล่าเนี่ย
จ้า
สี่วันแล้วไม่สระผมเลย
โอ้ย
ที่บ้าน
เนี่ย
ที่บ้านโน้น
ไม่ยอม
มีไข่เนี่ยปุ๊บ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 
น้ำก็ไม่เคยอาบให้พ่ออาบให้อย่างเดียว
ไข่ก่อนเนี่ย
พ่อแท้
เดี๋ยวปีหน้าต้องล้างตูดเองแล้วเนี่ยค่อนขึ้นปหนึ่ง
เก่งนะ ถ้ากินจริงๆรถไฟ ด่วน
น้องก็ชอบรถด่วน
อ่ารถด่วนนะ
ไม่มีใครล้าง
อร่อย
ไม่ได้นะ
ให้แล้ว
อืม มันมากเลยอ่ะ
อนุบาลเขายังครูเขายังล้างให้ไง พอขึ้นปหนึ่งแล้วช่วยตัวเองแล้ว
ๆช่วยตัวเอง
มันอยู่ไว้
รถด่วนมันอยู่ใน
ฉีดยาชำระอย่างเดียวนะบอลนะ
ไม้อยู่ในไว้ไว้ตาย
ฉีดยาชำระฉีดทางนี้กระเด็นเทนซ่าไปทางโน้นทางหลังโน้น
ลองกินป่ะ ลองกินป่ะ นะ มันไม่มันไม่ใช่ว่านั่นเนี่ย
นิดเดียวให้มันหอมมันจางแล้ว
อ่าอ่านั่งดีๆด้วยย่าจะให้ดูด้วย อันยิงใหม่